ครับท่านผู้ชมครับ ไม่ทันไรนะครับไม่กี่วันปรากฏว่าบ้านหลังที่สามของโครงการศุภกรสี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีช่างที่ชำนาญงานนะครับแล้วก็แบ่งเป็น ลักษณะงานแต่ละงานรับผิดชอบไปแล้วก็ทำให้โครงการของบ้านศุภกรสี่สไตล์แบบโมเดิร์นนั้น ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในเลยนะครับ นี่ครับตรงด้านหน้านะครับก็จะมีรั้วเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีช่อง ที่จะให้เรา ได้เดินเข้าไปนะครับ ตรง ช่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นประตูอยู่นะครับ ไม่ได้ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนประตู เหล็กนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ ด้านหน้าสองล้อคู่นะครับด้านหลังสองล้อคู่นะครับ ทาสีก็เป็นโทนสีขาวกับสี สีเทานะครับ มีฝ้าเพดานนะครับเป็นฝ้า เรียบนะครับ นี่ครับบริเวณด้านข้างนะครับที่สามารถที่จะเปิดประตูออกมา ด้านนอกได้เลยนะครับ สามารถที่จะทำ เป็นที่ซักล้างนะครับ ครับบริเวณด้านหน้า ของบ้านหลังที่สามนะครับ สนามหญ้าตอนนี้ก็ ปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคราวคลิปที่แล้วนั้นนะครับได้ถ่ายไว้ตอนนี้ด้านใน ทาสีแล้วก็ปูกระเบื้องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับระบบไฟก็เปิด ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับประตูกระจก ทำให้แสงสว่างที่อยู่ในบ้านนะครับได้รับแสงสว่างอย่างเพียงพอนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ผนัง ทุกจุดนะครับเราติดวอลเปเปอร์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับติดวอลเปเปอร์ทั้งหมดเลย ดูเรียบสวยงามนะครับ จะเห็นว่าเป็นหน้าต่างแล้วก็ประตูที่เป็นกระจกเราจะสามารถ มองเห็นมุมที่อยู่ด้านนอกได้ ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ อย่างเพียงพอนะครับที่อยู่ด้านใน เราก็สามารถที่จะเปิดรับลมชมบรรยากาศที่อยู่ด้านนอกได้ อย่างกว้าง เลยนะครับ นี่ครับแสงสว่างที่อยู่ภายในนะครับโดยที่ไม่ต้อง เปิดไฟเลยนะครับ ส่วน ฝ้าเพดานนะครับ เขาก็จะทำเป็นสองแบบแบบหนึ่งแบบแบบเรียบ แบบหนึ่งก็แบบเป็นหลุมนะครับ เลื่อนได้แบบ ไหลลื่นเลยนะครับ ประตูด้านหน้าเราสามารถที่จะเปิดได้ สองด้าน เลยนะครับ นี่ครับเปิดเลื่อนได้สองด้านเลย เราจะให้ โล่งอยู่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้เลยนะครับหรือว่า จะให้มัน มีช่องลมสองด้านนี้เราก็สามารถที่จะเลื่อนได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิด ประตูด้านหน้าแล้วก็เปิด ประตูด้านข้างเปิดหน้าต่างด้านข้างด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มีลม พัดผ่านเข้ามามีความเย็นอยู่นะครับ มีความเย็นที่พัดพาดผ่านเข้ามาในห้องนี้นะครับ ส่วนจุดที่เป็นปลั๊กไฟเขาก็จะมีหลายจุดเหมือนกันนะครับที่อยู่ในห้องนี้ นะครับหนึ่ง สองจุด จุดที่สาม นี่จุดที่สี่ จุดที่ห้านะครับ โอ้โหบริเวณนี้มีหลายจุดเหมือนกันครับที่จะทำเป็น ไม่ว่าจะเป็นห้อง นั่งเล่นนะครับ หรือว่าจะจัดที่ห้องหนึ่งก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ผู้พักอาศัยนะครับ ส่วนใต้ ตรงบริเวณบันไดที่ขึ้นนะครับเขาก็ทำเป็นห้อง ที่จะใช้ในการเก็บของหรือเก็บสัมภาระ ไว้นะครับ นี่ครับ เราสามารถที่จะเปิดไฟได้เลยนะครับ ติดตั้งหลอดฟลูออเรสเซนต์หลอดใหญ่เลยนะครับ ครับที่อยู่ด้านหลังนะครับเขาก็ปลูกหญ้า ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดออกจากโครงการนั้นก็เป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะครับ โครงการสี่ของ บ้านศุภกรนะครับแบบ โมเดิร์นนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาชมโครงการแล้วก็มาดู บ้านได้นะครับ สามารถที่จะติดต่อแล้วก็สอบถามได้ ห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติด กระจก ที่เป็นสัดส่วนของ ตรงที่อาบน้ำนะครับส่วนกระจกตรงที่หน้าอ่างอาบน้ำนั้นเป็นกระจก แผ่นใหญ่เลยนะครับเนี่ย สามารถที่จะมองเห็น ตัวเราเวลาเราอาบน้ำหรือว่าเราจะ แต่งหน้า ได้อย่างแบบ แผ่นใหญ่เลยนะครับ กระจกแผ่นใหญ่ นะครับ กระจกที่กั้นในส่วนที่เป็นที่อาบน้ำนะครับก็ เป็นกระจกใสนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งได้เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว นะครับ ชักโครกนะครับชักโครกก็เป็นของ American Standard นะครับ เครื่องสุขภัณฑ์ของ American Standard ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มี ปลั๊กไฟให้นะครับสำหรับที่ สำหรับที่เราจะใช้ไดร์เป่าผมหรือว่าจะใช้ทำอะไรนะครับ ก็ได้นะครับเราก็เตรียมไว้ให้ นี่ครับบริเวณตรงนี้นะครับที่จะเป็น ส่วนที่เราอาบน้ำนะครับตรงนี้เขาก็จะ เป็นระดับนะครับ ระดับต่ำกว่าระดับพื้นที่ อยู่บริเวณตรงชักโครกนะครับ ตรงนี้ก็จะต่ำ เวลามีน้ำน้ำก็จะไหลเฉพาะอยู่ในส่วนของ ที่อาบน้ำนะครับ ในส่วนอ่าง ล้างหน้านะครับเขาก็จะมีแผ่นนะครับ สามารถที่จะวาง ของวาง เกี่ยวกับเครื่องสำอางได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่ ยาสีฟัน เครื่องครีมนวดผม หรืออุปกรณ์อย่างอื่นนะครับมีพื้นที่ กว้างเลยนะครับที่จะได้ให้ให้วางของไว้ได้นะครับ ครับในส่วนที่เป็นของห้องครัวนะครับ อตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเตาแก๊สไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ขอบ ของเคาน์เตอร์นะครับเป็นอลูมิเนียม ที่ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับเตาแก๊สติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีช่องหน้าต่าง นะครับซิงค์ล้างจาน ตั้งไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำ ก็เดินเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลยนะครับ นี่ครับประตู เขาก็ มีสแตนเลสนะครับที่ ตกแต่งเพื่อให้เกิดลาย ความสวยงามนะครับ ของบานประตูตรงเคาน์เตอร์ครัวนี้นะครับ ตั้งเรียบร้อยแล้ว เครื่องดูดควันนะครับ ครับตรงบริเวณห้องครัวนั้นก็จะมีหน้าต่างที่สามารถที่จะเปิด อมองออกไปด้านนอก ตรงบริเวณที่จอดรถได้นะครับ บานหน้าต่างนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้ สองด้านเลยนะครับ นี่พอผมเปิด ช่องหน้าต่างตรงนี้ออกนะครับก็จะเห็นว่ามีลม ที่พัดผ่านเข้ามานะครับจากประตูด้านข้างกับประตู ช่องลมที่อยู่ตรงซิงค์ล้างจานนั้นนะครับ ครับและตรงตรงพื้นตรงบริเวณตรงที่ เคาน์เตอร์ครัวนะครับก็จะเป็นกระเบื้องที่เป็นกระเบื้องแบบ ด้านนะครับ ไม่ได้เป็นกระเบื้องแบบมันเหมือน ที่อยู่บริเวณ ทั่วๆไปของพื้นด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะป้องกันเวลา น้ำหกหรือว่า พวกเกี่ยวกับน้ำมันพืช หรืออะไรนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เราลื่นไหล ตรงนี้เราก็คิดถึง ความปลอดภัยของผู้ใช้ด้วยนะครับ ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับชั้นสองของบ้านหลังที่สาม ของโครงการศุภกรสี่นะครับบ้านแบบโมเดิร์น ครับตรงบันได ที่ทางขึ้นไปชั้นสองนะครับ เขาก็เป็นราวแบบ ไม้นะครับ กับ เหล็กที่เป็นสแตนเลสนะครับ ก็จะทำให้ ตรงบริเวณบันไดนั้นเกิดความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับด้านบนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม ห้องใหญ่ก่อนนะครับ ห้องใหญ่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่ครับห้องใหญ่ บานหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับสามารถที่จะเปิดได้สองด้าน แล้วก็มีติดวอลเปเปอร์ให้นะครับนี่ครับลวดลายของวอลเปเปอร์ แล้วก็จะมีช่องหน้าต่าง ด้านข้างอยู่สองช่องนะครับ ประตูที่ปิดไว้ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ ผมจะพาเข้าไปชมดูห้องน้ำ ประตูนั้นเป็นประตูของ Green U พี วี ซี Nano นะครับ ซึ่งประตู รุ่นนี้จะเป็นประตูที่แบบไม่บิดไม่โค้งนะครับไม่เสียรูป นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วในห้องน้ำ ติดกระจกอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เครื่องสุขภัณฑ์ก็ติดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับกระจกเป็นกระจกแผ่นใหญ่เหมือนกันนะครับ กว้างมากเลยสามารถที่จะมองเห็นแบบ เห็นตัวเราได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ โอ้ จริงผู้หญิงที่ชอบส่องกระจกเนี่ยเวลาแต่งตัว นะครับเราก็สามารถที่จะเห็น ตัวเราได้อย่าง เต็มที่เลยนะครับ และตรงบริเวณเคาน์เตอร์นี่ครับตรงอ่าง บริเวณเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับโอ้สามารถที่จะวางสิ่งของได้เยอะแยะเลยนะครับ ก็มีปลั๊กไฟให้สำหรับที่เราจะใช้อุปกรณ์เครื่องไฟฟ้านะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม ห้องห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกนะครับ ของชั้นที่สอง กับห้องนอนอีกสองห้องนะครับ นี่ครับห้องน้ำ ที่อยู่บนชั้นสองนะครับ แม่ ห้องน้ำห้องนี้รู้สึกว่าในส่วนที่เป็นส่วนอาบน้ำนั้น กว้างมากเลยนะครับ ในส่วน ที่เป็น ที่อาบน้ำตรงนี้นะครับ ห้องน้ำชั้นที่สองนี้นะครับเรามีประตูที่จะเข้าได้สองทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรง ทางที่เข้าด้านนอกแล้วก็ทางที่เข้าจากห้องนอน นี่ครับสามารถที่จะเข้าได้สองทางเลยนะครับ นี่ครับประตูห้องเล็กนะครับที่ที่ติดตั้ง วอลเปเปอร์นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีบานหน้าต่างที่ เป็นบานที่กว้างสามารถที่จะเปิดได้สองข้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีประตูที่จะเข้าห้องน้ำได้อีก ประตูหนึ่งนะครับที่อยู่ ห้องนอนห้องนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกห้องหนึ่งนะครับที่เป็นห้องที่สามที่อยู่ชั้นบนนะครับ นี่ครับห้องนี้ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ กว้างขึ้นมากว่าห้องที่ ติดอยู่กับห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีระเบียงที่สามารถที่จะออกไปด้านนอกได้ นะครับมีบาน ประตูที่สามารถที่จะเลื่อนได้สองด้านเลยนะครับ เพื่อที่จะเปิดให้มีลม เข้ามานะครับ นี่ครับสามารถที่จะออกมานอกระเบียง มาชมบรรยากาศด้านนอกหรือว่าเปิดรับลมนะครับ ได้เลย ครับห้องนี้นะครับ จะมีส่วนหนึ่งที่ เป็นช่องเล็กๆนะครับสามารถที่จะทำให้เราวางของหรือว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับที่จะวางตู้ ตู้ของเรานะครับไว้ในส่วนนั้น ส่วนสวิตช์ไฟ ตรงนี้เราทำสวิตช์ไฟที่อยู่ใกล้ๆนะครับเราสามารถที่จะเปิด ไฟในส่วนบริเวณนี้นะครับนี่ครับ เอาแสงสว่างอยู่ตรงนี้ในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับบ้านโครงการศุภกรสี่นะครับแบบสไตล์โมเดิร์น ที่อยู่ ตรงทางที่จะไปสกลนครนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะ โทรมาสอบถามหรือว่าจะเข้ามาชมโครงการได้ ได้ทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ